นิทานเรื่อง เจ้าเสือเห็นแก่ตัวกับกระต่ายน้อย ณ ป่าแสนสุขที่มีสัตว์มากมาย มีเสือเจ้าป่าเป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ เจ้าเสือได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าดูแลสัตว์ตัวอื่นๆ เพราะมีความแข็งแกร่งกว่าใคร และมันก็เชื่อว่าตัวเองเก่งที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกตัวในป่าแห่งนี้ วันหนึ่ง ภัยแล้งเข้ามา ป่าเริ่มแห้งแล้ง น้ำในแม่น้ำก็แทบจะไม่เหลือ สัตว์ไม่มีอาหารกิน และบางตัวล้มตาย เจ้าเสือกลับไม่สนใจปัญหาที่เกิดขึ้น และมันยังบังคับให้สัตว์ตัวอื่นหาอาหารมาให้มัน จึงทำให้สัตว์หลายตัวไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกระต่ายน้อยที่ไม่ชอบความเห็นแก่ตัวของเสือ มันจึงบอกสัตว์ในป่าว่า ไม่สามารถทนนิสัยของเสือได้อีกแล้ว เสือโมโหเป็นอย่างมาก คิดจะจับกระต่ายน้อยกินเป็นอาหาร สัตว์ตัวอื่นจึงลุกขึ้นมาปกป้องกระต่ายน้อย และร่วมมือกันขับไล่เสือออกจากป่า เมื่อเสือออกจากป่าไป กระต่ายน้อยขึ้นเป็นผู้นำ แม้กระต่ายน้อยจะไม่มีพละกำลังเท่าเสือ แต่มีจิตใจดี รู้จักแบ่งปัน ทำให้สามารถผ่านปัญหาภัยแล้งไปได้ สัตว์ในป่าต่างมีความสุข และภูมิใจในตัวกระต่ายน้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเห็นแก่ตัวจะนำภัยมาสู่ตนเอง คนเราควรมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อความสงบสุขของสังคม